สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถสุดหล่อมานำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Honda CB 300R Neo Sport Cafe นะครับ 300cc นะครับ ประหยัดระดับ 35 กิโลลิตรนะครับ คันนี้นะฮะ ในราคาย่อมเยานะครับ ปีใหม่ปี 2019 นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถป้ายพะเยานะครับ ซื้อจาก Honda พะเยานะครับ หรือ ศูนย์กรีนวิงจังหวัดพะเยานะครับ คันนี้ รถอยู่ท่าวังทองนี่เองครับ ไม่ไกลครับ นานๆทีจะเจอรถใกล้ๆบ้านครับ คันนี้เป็นปี 2019 นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีแต่งอะไรเยอะนะฮะ มีของแต่งมีการ์ดหม้อน้ำมีชิวหน้าเป็นของ H2C นะครับ การ์ดหม้อน้ำก็จะเป็นของ แมทนะครับ ยี่ห้อแมทนะครับ นี่นะฮะ คอท่อเป็นคอท่อตัวใหม่นะครับ น้องแต่ง เพิ่มนะครับ นี่เป็นคอท่อของตัวใหม่เบิกศูนย์นะครับ มีประวัติในศูนย์เลยนะ ใหม่เอี่ยมดู นี่ คอท่อเบิกศูนย์นะครับ คอท่อตัวใหม่ปี 2022 นะครับ ใส่กับปลายเดิมได้ด้วยนะ ใส่กับปลายเดิมตัวเก่าได้เลย โอ้โห โคตรเป๊ะ <laughs> โคตรเป๊ะนะครับ ใส่ได้นี่เพิ่งเห็นเหมือนกันไม่มีคนเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย น็อตยึด ปั๊มเบรกล่างนะครับ ดูน้ำมันเครื่องที่น้องเปลี่ยนมานะครับ นี่ใสแจ๋วเพื่อนๆแต่ผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกรองอากาศยังนะครับกรองอากาศต้องรอ 9,000 โลถึงจะได้เปลี่ยนนะครับคันนี้เป็นปีผลิต 2019 นะครับ ภาษีก็เป็น 67 เรียบร้อยแล้วนะเป็น 67 เรียบร้อยแล้วป้ายพะเยานะครับ ใช้เวลาโอน 1 วันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้นะเปิดราคาที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทนะครับ ตารางผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ชมอีกทีนึงนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรถอีกทีนึงนะนี่ ดูสภาพความกริบนะครับ ดูไฟหน้าไม่มีริ้วรอยเลย จริงๆเขาติดอันนี้มานะเพื่อนเขาติดฟิล์มเป็นสีเขาเรียกว่าสีชามานะครับ แล้วผมลอกทิ้งนะ ผมว่ามันไม่สวยนะครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้อีก จุดหนึ่งนะฮะนี่ เขาติดฟิล์มกันรอยมาผมก็ลอกทิ้งนะ มันไม่ค่อยเห็นนะครับ วิ่งมา 5,730 กิโลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ชมนะครับ มาดูชุดสีกันก่อนนะครับ ไร้ตำหนิ ผมบอกเลยครับ ไม่มีล้มมาเลยนะครับ ไร้ตำหนินะครับ มีตำหนิตามการใช้งานแต่ล้มชนมาไม่มีฮะ ถ้าพูดถึงสภาพผมให้เลยประมาณ 95-99% นะครับ มีตำหนิตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกขนแมวอะไรนี่มีปกตินะครับ เป็นลูกเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ขายนะครับ มีรูปตั้งแต่วันไปรับรถเลย เมื่อวานนี้เอง รูปเมื่อวานนี้เองครับนี่ สภาพเดิมๆนะครับนี่ ดูเครื่องนะครับ 79,000 นะครับได้สภาพสวยๆคัดรถมาให้อย่างดีนะครับ ราคาสมเหตุสมผลนะครับราคาตามท้องตลาดเลยนะครับได้รถเจ้าของมือเดียวออกศูนย์นะครับนี่ดูจานเบรกหลังนะครับ ดูความสะอาดนะเพื่อนๆดู นี่ โซ่สเตอร์ขาวๆนะอยู่ดูยางนะครับนี่ ดูกันนานๆไปเลยนะครับ ป้ายพะเยานะครับ882 8842นะครับ ดูโซ่สเตอร์นะเพื่อนๆ 5,000 โล จอดมากกว่าขับนะครับ ดูซะก่อนดูคอท่อนี่ ดูยางนะครับ เหลือๆนะเพื่อนๆดูล้อแม็กอะ ดูจานเบสฝั่งในอ่ะ ไปสังเกตเลยนะผมล้างทำความสะอาด ถึงตรงนี้แล้วนะร้านอื่นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีใครทำนะครับ แค่คลิป service ก็ไม่มีใครทำแล้วเพื่อนๆนี่ฮะ สภาพตัวรถนะครับ สวยใสกริบๆนะครับนี่ ล้อหน้าเซ็นเซอร์ยังอยู่เลยนะ นี่ ดูหน้าเครื่องเพื่อนๆคันนี้โคตรกริบ รถภาคเหนือไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะแยะนะครับ รถภาคใต้จะเจอน้ำเค็มน้ำฝนนะครับ ภาคกลางก็เป็นกรดเป็นเบสนะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวรอน้อง วอร์มเครื่องสักครู่นะครับรถมีรับประกันหลังการขายทั้งระบบเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเช็คแรงดัน แบตเตอรี่ก่อนนะครับเพราะว่าน้องไม่ค่อยได้ขับนะอาจจะได้ต้องเปลี่ยนแบตก่อนส่งมอบรถนะครับ ดู stopper คอนะครับดูคอนะไม่เคยตอกไม่เคยถอดออกนะครับ stopper คอไม่เคยหักเคยงอนะครับตรงนี้นะ สำคัญอย่างยิ่ง ซ้ายและขวาครับเช็คให้ครบนะครับ นี่ ปกติแล้วนะนี่ หม้อน้ำ มาดูแผงหม้อน้ำกันนะครับนี่ เห็นชัดๆนะครับ หม้อพักน้ำอยู่ตรงนี้นะ เติมหม้อพักน้ำนี่พ่อหม้อพัก ถ้าเราเปิดออกตรงนี้มันจะมี วัดระดับอยู่นะครับ วัดระดับหม้อน้ำนะเปิดไม่ยากของ Honda นะเปิดง่าย นี่เห็นไหม อันนี้น้ำก็อยู่ครึ่งกลางนะครับปกตินะครับ อยู่ระดับปกตินะ เอาละใส่ไม่ได้ละ เปิดง่ายใส่ยากเลย <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ผมใส่ไม่ได้ก็ ให้น้องวอร์มเครื่องไปในตัวนะครับ โอเค นะดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสไหม นี่ดูพักทงพักเท้าครับขัดให้อย่างดีนะครับ5,000 กิโลเพื่อนๆ โคตรใหม่หายาก ผมก็หามาให้ได้นะ จริงๆรถมันมีให้ซื้อเยอะราคามันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ผมก็เหลือกำไรอยู่เอามาทำกำไรต่อได้ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ 79,000 พร้อมส่งพร้อมโอนให้เลยนะครับ 79,000 พร้อมส่งพร้อมโอนให้นะครับ ใครเอาไปโอนเองลดให้ 2,000 นะเพื่อนๆใครนำรถไปโอนเองลดให้ 2,000 บาทนะครับจริงๆค่าโอนไม่ถึง 2,000 นะครับเพื่อนๆแต่อยู่ไกลอย่างภาคใต้นี่ลดไม่ได้จริงๆนะครับ มันโดนค่าส่งแพงนะฮะ 5,000 อย่างเงี้ยนะครับก็ลดให้ไม่ได้นะครับก็จะเตรียมเอกสารชุดโอนอะไรให้ครบพร้อมภาษีไปถึงไปโอนเองได้เลยนะครับ เว้นภาคใต้นะภาคใต้นี่เว้นอย่างเดียวนะครับ เสียเปรียบเพื่อนเพราะผมอยู่ภาคเหนือนะขนส่งผมแพงนะครับ คันนี้ 79,000 บาทมาเร่งฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆอีกทีนึง ไม่รู้จะใกล้ยังไงนะใกล้เอาโทรศัพท์วางมันจะสั่นสะท้านโทรศัพท์นะ ประมาณนี้นะ คันนี้มี book service ให้ครบเลยนะเนี่ยน่าจะ book service น่าจะอยู่ในรถ อยู่ในรถกระบะผมนะครับอยู่ในรถกระบะผมนะครับ กุญแจ2ดอกครบถ้วนนะครับรถจังหวัดพะเยานี่เองครับคนละอำเภอ ห่างกันไม่กี่กิโลนะครับ ก็ใครสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0863711307 รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับในช่อง YouTube นะครับ โอเคครับสำหรับคลิป CB 300R ปี 2019 วิ่ง 5,000 กิโลลากันไปก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย